สวัสดีครับ ผมชื่ออุ้มครับ วันนี้ครับผมก็มาเล่นแทนหนังนัดครับวันนี้ครับ เพราะว่าหนังนัดได้ประสบอุบัติเหตุครับ ไปเล่นน้ำเลคลื่นซัดเจ็บขาครับ ต่อจากไปนี้ หนังอุ้มก็ได้มาเล่นแทน
ว่าเสียงเลยยัง เป็นนายหนังได้ปะนี่
อร่อย ก็จะไหว้บังคมพะยะค่ะ ได้ บ้านเมืองเราเนี่ยมันแย่ ใช่ ใช่พี่ มันแย่ลุงโตมากครับ ผมรู้ครับ มันแย่มาก มีคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิลเลียน มันจะว่าได้ครับ บ้านเรามันยากจนกัน พรุ่งนี้ข้าจะออกไปแจกเบี้ยประชาชนกันหน่อย คนละ 100 200 มันไม่มากกัน ข้ายังเบี้ยล้านหนึ่ง ข้าจะไปแจกชาวบ้านให้หมดครับ ได้ครับ ตอนเช้าผมก็ถือมาแหวนครับ ได้เลย
ก็ไปเล่นล่างลงอิดนะครับ นายหนังโยนเรือ
อ๋อครับ ผมก็ได้มา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมถามดูก่อนครับ ไปมานะครับ เอ้ย ไปมาไอ้บ่าว
อันไหม อันไหม หล่อนะครับ นายหนังเรา
ไปเลยครับ เออ ได้ ได้ ตามเลย ไป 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 เออ ออกเดินทางกันดีกว่าครับ ผมว่า ต่อเดี๋ยวอีกค่ำจ้ะ ไป ไป
ได้ครับ เสด็จน้องเข้าไปด้วยนะ
ได้
เสด็จน้องเข้าไปด้วย นี่นะครับ รูปหนังนะครับ
ระหว่างการเดินทาง มีนายสีแก้วและ
ตุงจิกกะตุงตุงบะจิกกะตุงตุงบะจิกกะตุง
มีนายสีแก้วและนายปราบก็ได้เป็นคนเฝ้าทาง
ตุงบะจิกกะตุงตุงบะจิก เดี๋ยว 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 เดิน เดินก่อน เดิน
มีนายสีแก้วและนายปราบ
ตุงบะจิกกะตุงตุงบะจิกตุงตุงบะ
แต่ว่าไอ้สมอมันไม่มา
ตุงบะจิกกะตุง อ๋อ รู้ว่าค่อยคาดกว่า
วันนี้ข้าจะไปแจก
รูปหนังลุยยังลูกหนังนี่
วันนี้ข้าจะไปแจกเงินประชาชน
นี่น้องซามอเรานะครับ
วันนี้ข้าจะไปแจกประชาชนที่ไหนครับ
นี่นายหนัง
ทางนี้ครับ โอ้ครับ เดี๋ยวผมเปิดทางให้เลยครับ
ดึงปะจักกะดึงดึงปะจักกะดึงดึงปะจักกะดึงดึง แล้วไอ้ปีตั้งจงแล้วปลากง เลี้ยวตรงที่ นั่งอุ้มมีวิชา
อาตากลมพี่น้องนะ
แล้วนั่งอำนวยจนเธอแล้วไอ้ปลากที่เกิดในปลาจาบาน
แล้วคนขอบคุณพี่น้องนะ ที่มารับชมรับฟัง พี่น้องนะ
อดีต
วันนี้
กับผมนั่งนั่นหน่อยโรตะลุงจ้าคนเหลียวนั่งโรตะลุงจ้าคนน้องอุ้ม
วันนี้ผมมาเล่นเลยก่อนนะ
อุ้มให้กูเล่นดิ ให้กูเล่นดิ
เดี๋ยว
หรือว่ามึงคุยลบลาตัวเดียว
เอาได้ เดี๋ยวนะ กูให้โค้ดคนด่า
เมม 17 เลย
เดี๋ยวขึ้นเลย อย่าขึ้นเลย วันนี้ก็จะให้หนังนัดมาเล่นครับ ขอบคุณครับที่ให้ผมได้เล่นครับ ขอบคุณครับ
ใช่กูมัน
หนังนัดมาเล่นเลย นี่ครับ หนังนัดครับพี่น้อง ว่ายัง
ไม่ทราบว่าเดินทางไปไหน ข้าจะเดินทางไปเมืองแห่งนครกรุงศรีอยุธยา ไปทำไรไม่ทราบเมืองกรุงศรีอยุธยา อ้อ ผมไปเลี้ยงวัวแป๊บๆ เดียว พวกแกภารกิจมากจัง ไม่ต้องไป ข้าจะไปกับนางคนเดียวสองคน ได้กับผม ผมก็กราบลา กราบถวายบังคม ไป ไป ไปครับพี่ ไป ไป ไปน้อง ดึง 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 ดึง
บากร้อน บากร้อน
ว่าจนเสิร์เหลียวไปที่อยุธยาเมืองเสนวาสตีสวัสดิ์ เหลียวประชัดมงคล แล้วเมืองไว้คนจงซา ละนางยักษ์มาแล้วประหลัดจักราช เมืองศาสดา ละนางนัดมากล่าวเจือกวัง แล้วปีตังดวงองเหลียวไว้มาลงทรงสี เหลียวไว้วันนี้สีสา เหลียวไว้ประทานเสียง ก็คือสำเนียงไทย เราถึงกันแล้วเมืองนครศรีอยุธยา เนี่ยข้าเสด็จพี่เมืองนครศรีอยุธยา ใช่แล้ว เมืองนครศรีอยุธยา เป็นเมืองที่เก่าแก่มากจัง นายหนังที่มาถ่ายหลังโรงมั้ง หลังโรงเหนื่อยอย่างแรงมาถ่ายมั้งน่ะ ไม่มาเลย รถใกล้หน่อย
เล่นด่า
ว่า มาจากไหนครับนี่ครับ ก็ผมมาจากเมืองพระนครศรีอยุธยา เราเดินมาเพียงสองลำพัง เรามาเพียงสองลำพัง ครับพี่ครับ เราจะกลับวัง
เจ้าเมืองอย่าแหลงใต้
เมืองไหน
เจ้าเมืองแหลงกลางเจ้า
ข้าจะกลับเมืองพระราชวังตอนเช้านี้ กลับพรุ่งนี้เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วไม่ผิดพลาด ไป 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 กลับวังดีกว่า ไป ไป
มานั่งเออ วักล้นมึงเออ
ว้าว ว้าว แล้วกลับวังสังสี เดี๋ยวนางยักษ์มา เหลียวไหว้พระคราชจักรา เหลียวไหว้วันทาสักการะ เหลียวเราเล่นข้าวลง ตุ้งตุ้งตุ้ง เหลียวเราไหว้เล่นข้าวลงสังสี ตุ้งตุ้ง เหลียวไหว้เราเล่นข้าวลง เหลียวพระสงฆ์เสอ เหลียวไหว้ศาสดา เหลียวไหว้พระพุทธองค์ที่แลชมต่างบ้าน เหลียวไหว้เลนลังลง แล้วพี่สองคนเดินทางผ่าน นางยักษ์ราชมา เรามาใต้เรื่องลง พอนางยักษ์ราชมา อาพี่ว่ากลับบ้านก่อน ไปเสด็จพี่
จบไหม
วันนี้ขอเราเลิกศึกษา ไป
ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับ